สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ครูมนัสนะครับพาทุกคนมาเที่ยวกันที่บริเวณพระบรมมหาราชวังนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับเป็นจุดด้านข้างนะครับ ซึ่งมีรถนะครับแล่นผ่านบริเวณด้านข้างพระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้วนะครับ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ กระทรวงกลาโหม แล้วก็พระบรมมหาราชวังนะครับคุณผู้ชม วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างบางตานะครับ ช่วงนี้เราก็จะเห็นความวุ่นวายนะครับ น้อยหน่อยนะครับ ท่านใดที่อยากจะมาถ่ายภาพนะครับ เป็นการส่วนตัวสักเล็กน้อย ก็แนะนำให้มาช่วงบ่ายๆนะครับ ตอนนี้ประมาณ 14 นาฬิกานะครับคุณผู้ชม จะสังเกตนะครับว่าจะมีทางม้าลายสีแดงนะครับ ขนาดใหญ่ช่วงนี้นะครับ ก็จะมีสัญญาณไฟแดงนะครับ ที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เดินข้ามไปข้ามมากันนะครับ ด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับ จะเป็นด้านหลังของพระบรมมหาราชวัง จะมีวัดโพนะครับ อยู่บริเวณนั้นนะครับ ใครที่อยากจะสักการะบูชานะครับพระนอนขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งอยู่ในวัดโพก็สามารถเดินตรงไปด้านหลังพระบรมมหาราชวังได้เลยนะครับ จุดนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ที่จะต้องไม่พลาดกับการเดินทางมาที่บริเวณพระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้วนะครับ แล้วก็มาชื่นชมความงามของอาคารกระทรวงกลาโหมนะครับ และติดกันนั้นนะครับก็จะมีศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมนะครับมา slow life นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่านักท่องเที่ยวนะครับค่อนข้างที่จะบางตานะครับ ก็ทำให้มีพื้นที่ในการถ่ายภาพได้ดีกว่านะครับ ดีกว่าช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเยอะมากมาย เราอาจจะได้ภาพที่มีคนบดบังสถานที่สิ่งสวยงามต่างๆนะครับ อันนี้ก็เดินข้ามถนนมานะครับคุณผู้ชมครับ อาคารสีเหลืองนี้นะครับ เป็นอาคารกระทรวงกลาโหมนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีปืนใหญ่นะครับ เรียงรายไว้เยอะแยะมากมาย แล้วก็จะมีชื่อด้วยนะครับ ให้อ่านกันให้ศึกษากันนะครับ ให้ถ่ายภาพบริเวณทางเดินได้นะครับ แต่ไม่อนุญาตให้เดินเข้าไปนะครับ ก็จะมีรั้วกั้นอยู่นะครับ แล้วก็ผูกผ้านะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ทหารยืนคอยดูแลอยู่นะครับ แนะนำนักท่องเที่ยวว่าไม่อนุญาตให้เดินเข้าไปด้านในนะครับ อันนี้ก็จะมีป้ายชื่อปืนนะครับ เขียนไว้ เราก็มาสามารถมายืนอ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ถือว่า เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับ ลมก็จะพัดโชย เพราะว่าไม่มี อาคารสูงใหญ่นะครับ มาบดบังบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ เด็กๆก็จะชอบนะครับ ในปืนใหญ่ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ละรูปแบบก็ แตกต่างกันออกไปนะครับ บางกระบอกก็ใหญ่นะครับ บางกระบอกก็เล็ก แต่ว่าจะ ผ่านการใช้งานมาหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เป็น จุดเช็คอินนะครับของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราเดินมาถึงบริเวณด้านหน้าตรงกับป้ายนะครับ กระทรวงกลาโหมคุณผู้ชม จะมีป้ายพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ สง่างามสมพระเกียรติมากนะครับ สวยงามมากทีเดียว อย่าลืมแวะเวียนมากันให้ได้นะครับ